สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัว kunya channel นะคะ วันนี้ก็มาในเมนูทำน้ำยาขนมจีนนะคะ วัตถุดิบของเราก็คือปลาช่อนเราต้มแล้วก็โขลก เอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ เราโขลกรวมกับ กระชายนะคะ แล้วก็มี ที่สำคัญก็คือมี น้ำยาปลาต้มนะคะ เราไม่ทิ้งเราเก็บไว้ แล้วก็กะทินะคะกะทิเราแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนหัวแล้วก็ ส่วนหางนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ขออภัยแล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่ น้ำกะทิลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ วันนี้เราจะ มีส่วนประกอบอีก ตอนท้ายก็คือ หอมสดแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็พริกนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ น้ำมันน้ำกะทิแตก ตัวแล้วนะคะ เราก็จะใส่ พริกแกงลงไปผัดค่ะ พริกแกงนี่เราจะซื้อมาแล้วก็มาเพิ่มกระชายนะคะ แล้วก็เพิ่ม กะปิเข้าไปค่ะ หอมเลย หอมแล้ว กะทิก็วันนี้เป็นน้ำยากะทิ น้ำยาขนมจีนนะคะกะทิปลาค่ะ เราผัดเครื่องแกงจนได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะเติม เนื้อปลาที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงไปผัด ให้เข้ากันก่อน ถ้าน้ำแห้งเราก็จะเติมด้วยหางกะทินะคะ เลยค่ะ เข้มข้น ด้วยเนื้อปลา จากนั้นเราก็จะ เอาน้ำต้มปลานะคะ ที่เราต้มปลา ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะ เหลือไว้สำหรับมาเติมอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อ๋อกระเด็นเลย น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ ผงปรุงรสนี่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ เราก็จะต้มไปอีก สักพักนะคะ มีเนื้อเยอะ เนื้อปลาเยอะ เราใส่เนื้อปลาเยอะ เพราะว่าทำกินเองที่บ้านนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมด้วย พริกสดนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ทิ้งท้าย แล้วก็ใบหอมสด ส่งกลิ่นด้วยค่ะ หอมเชียว นะคะ เราก็จะได้ น้ำยากะทิปลานะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติพอดีแล้วยัง โอเคค่ะ อร่อย